ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้มาจากร้านชื่อลุงแดงโสเจ้ง
อ๋อชื่อก็แปลกมาแล้ว
เออ มันไม่ใช่แปลกอย่างเดียว ท่านผู้ชมกรุณาดูดีๆ แล้วไปทำเมนูนี้ทานกัน เขาเรียกว่าคั่วไก่บ้าน
โอ้โหท่าทางจะบ้านจริงๆนะ
อร่อยสุดๆ อร่อยแบบ โอ้โห ภาษาผมคนเดียวนะ อร่อยแบบบ้าเลือดอะอร่อย
อ่ะ
ตอนนี้เขาทำยังไงและอยู่ที่ไหนเดี๋ยวท่านจะได้ทราบ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิมจริยาเชยโพจากร้านลุงแดงโสเจ้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยืนตรงนี้เลยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมจริยาเชยโพค่ะ
ชื่อพิมพ์ ค่ะ และชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อหนิงค่ะ
หนิงขา ร้านลุงแดงโสเจ้งเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อยู่โคราช
อยู่โคราช
ค่ะ
ใช่
โคราชบ้านเองนะ
โคราช แมน
อืม
พูดพูดภาษาโคราชได้
<laughs> ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม แล้วพูดได้
ลอง
แล้วพูดได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
ลองลองลองพูดหน่อยว่าวันนี้มาออกรายการครัวคุณต๋อยรู้สึกยังไงพูดเป็นภาษาโคราชบ้านเองนะ
เออ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ
ภาษาโคราชพี่
<laughs> มาดีดีใจค่ะ ดีใจ
วันนี้
เอ่อ
อ่ะพูดตามหนูวันนี้เนี่ย
ภาษาโคราชจะออกเสียงไม้จัตวาอ่า
อ๋อไม่จัตวา
แล้วก็คำว่าลุงแดงโสเจ้งเนี่ยหมายถึงอะไรอ่ะ
ก็ ตอนนั้นพ่อพ่อลองทำแบบลองเปิดขายเฉพาะร้านเล็กเปิดเล็กๆแล้วทีนี้ก็ประมาณว่า
อ่า
เจ๊งไม่เจ๊งก็ช่างมันอะไร
อ๋อเลยบอกว่า
ประมาณเนี้ย
อ๋อโสเจง
โสเจ้งโสเจ้งอ๋อโสไป
โสแจ้งโซไปเลย
โสคือคือภาษาอีสานเขาละทิ้งอะไรเงี้ย
เลย
ใช่โสทิ้ง
จริง
คือ
อ๋อ
ภาษาอีสานคือโสคือจะเจ๊งไม่เจ๊งก็ช่างมันเถอะช่างช่างมันเถอะ
ประมาณนั้น
อ๋อแล้วดูเด็ก
เออ
อ๋อ
กล้าหาญไหมแล้วใช้ชื่อคือพ่อเนี่ยชื่อลุงแดง
จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วทำร้านเนี่ยแล้วก็ถามว่าทำทำไมจะทำทำไมเงี้ยแล้วก็เลยบอกเพื่อนโสเจ้งเจ๊งก็เจ๊ง
ภาษาอีสานเจ๊งไปเจ๊งกันอ่ะ เอ อ เจ๊งก็เจ๊ง
ใช่ไหมก็เลยตั้งชื่อร้านว่าลุงแดงโส
ค่ะ
โสเจ๊ง
เจ้งอ่า
ใช่ ค่ะ
ภาษาอีสานเจ๊งแปลว่าเจ๊งอ่ะ
อืม
เจ้ง
ที่เจ๊งอยู่บ่อะไรเงี้ยภาษาอีสานนะนะ
บ่บ่เจ๊ง
ประมาณนั้น
ใช่ไหม
คือโสก็คือทิ้งทิ้งไปเถอะ
อ๋องั้นไปเรียนหนังสือดู
บอกให้ฟังบอกให้
อะไร อะไร
พอแล้ว
ฟังบอกให้ฟัง
เรื่องชื่อพอแล้วเอาเมนูเถอะ
ว่าให้ฟังซื่อๆ
เออ
แต่แต่ว่าไม่เจ๊งนะคะ
เออซื่อๆ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบ มันจะมาเจ๊งได้ไงเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูร้านขนาดผมเห็นร้านของเธอผมยังบอกกันเองเลยนะบอกว่า
อืม ร้านบ้านๆ
บอกว่าเดี๋ยวไปกันดีกว่าเพราะร้านนี้บ้านๆจริงๆและเมนูนี้นะฮะอย่างที่พูดแล้วนะครับคือเมนูซึ่งเรียกว่า มันแตกต่าง มันแตกต่างมากๆเพราะมันเป็นคั่วไก่บ้านเขาทำอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ เนี่ยท่านผู้ชมร้านน่าไปไหม
<laughs>
นี่ร้านก็อยู่อย่างนี้จริงๆแล้วเปิดมายี่สิบกว่าปีคืออยู่ตรงนี้
ค่ะ กลางทุ่งนาค่ะ
กลางทุ่งนาเลย คาดว่าตอนแรกคงหนีหนี้มาท่านผู้ชม มาอยู่ทั้งกลางทุ่งนาอย่างนี้เลย
ค่ะ
และนี่คือเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
กระเทียมนะคะโขลกพริกแกงค่ะ
เอาไปตำ ครับไปโขลกพริกแกง
แล้วก็หอมแดงค่ะ
หอมแดง
ก็โขลกให้เข้ากัน
นะครับ
แล้วก็ข่า
ใส่ข่า
ข่าข่าแก่จะหอม
นะครับ ข่าแก่ นะฮะมันถึงจะหอม
ใช่ค่ะ
ตามด้วย
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้นะครับเราทำเครื่องแกงอ่ะเครื่องแกงแดงนะ
ค่ะแล้วก็พริกแกง พริกแดงพริกแห้งค่ะ
และพริกแดง ครับพริกแห้งใส่ลงไป
ค่ะ ก็โขลก
ครับ
หยาบๆค่ะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
อย่าละเอียดโขลกหยาบๆแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไป
ค่ะ แล้วก็มีเกลือป่นนิดหน่อย
ต้องใส่หน่อยนะครับนี่
ค่ะ ก็
ตำให้เข้าแต่ว่าไม่ตำละเอียดตำหยาบๆนะครับ
ไม่ตำละเอียดค่ะเป็นตำหยาบ
นะฮะ นี่ เสร็จแล้ว
แล้วก็มีน้ำสต๊อกไก่
น้ำสต๊อกไก่
ค่ะ
ใส่กระทะลงไป
ใส่กระทะลงไป
เอาไก่ซึ่งสับไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เป็นไก่บ้านพันธุ์ไทยนะคะ
ครับ ไก่บ้านพันธุ์ไทยเอาไปรวน
ค่ะเพราะ ค่ะ เพราะไก่บ้านนี่เนื้อจะเหนียว
อ่า ท่านผู้ชมดูนะครับรวนแล้วปิดฝานะ ปิดฝาไว้เลยนะกับน้ำสต๊อกเมื่อสักครู่นี้แล้วจึงเอาพริกแกงเมื่อกี้ใส่ลงไปพอใส่เสร็จปิดฝาอีกไม่ทำอะไรเลยนะดูดีๆนะฮะแล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกพอมันเดือด
ค่ะ ค่ะ <chuckles> มันจะมี มันของไก่ออกมา
มันของไก่ออกมาแล้วจึงปรุงรสด้วย
พริกแกง แล้วก็ อ่า ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวน้ำปลา
ค่ะน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย
แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วผัดพอเข้ากันนะดูนะพอผัดเข้ากันปุ๊บเบื่อเกิดอาการเบื่อขี้เกียจปิดฝาอีก
ค่ะ <laughs>
ปิดฝาอีก
ไม่ทำ <chuckles>
ปิดฝาอีกนะฮะ
ค่ะให้น้ำมันงวด แล้วก็ให้เครื่องแกงมันเข้าไปในเนื้อไก่
ปล่อยให้น้ำมันงวด พอเครื่องแกงเข้าไปเนื้อไก่เสร็จจึงใส่น้ำมันหอยทีหลัง
ค่ะมันจะซึมเข้าไป ค่ะ
ใส่น้ำมันหอยตามด้วย
ตามด้วยใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับผัดเริ่มเข้ากันแล้วนะฮะเริ่มเข้ากันแล้วนะฮะพอเริ่มแห้งนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เริ่มแห้ง ก็ใส่ ใบกะเพรา
ใส่ ใบกระเพราดูเขาใส่กระเพรานะฮะเนี่ยต้องใส่กระเพราแบบนี้
ต้องเป็นกะเพราบ้านนะคะ
ไม่ใช่ใส่กันจิ๊ดหนึ่งใส่กระเพราบ้านลงไปขนาดนั้นเลยเป็นอันเสร็จสิ้นคั่วไก่บ้านครับ
หอมค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทำกินเองได้ที่บ้านเลย
ทำได้เลย
ง่าย ๆค่ะ
ดูสูตรแล้วมันง่ายนะฮะแต่
ใช่
ง่าย
ว่ามันไม่ง่ายตรงวัตถุดิบ
นี่เชิญครับ
อยากจะบอกว่าคั่วไก่บ้านนะครับผมไก่บ้านเนี่ยเรารู้อยู่แล้วคือไก่ที่อยู่ตามที่ถุนบ้านคือไก่ชนนี่แหละถูกไหม
ค่ะเป็นไก่พื้นบ้าน
อ่าก็คือไก่บ้านก็คือไก่ชนนี่แหละ
งั้นไก่ระยองก็ใช้ไม่ได้สิครับ
ไม่ใช่ครับผมบ้า
โอ้ ยโอ้ย โอ้
ขาดไก่มาก
ยอันนี้ชอบมาก
ชลบุรีล้วน
อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนิดนึงเคล็ดลับของอันนี้เนี่ยที่หนูว่ากลิ่นมันทำให้ให้เครื่องแกงมันชูรสชูกลิ่นขึ้นมาก็คือข่าแก่
ใช่
ต้องใช้ข่าแก่นะครับ
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ข่าอ่อน
ใช่
ข่าแก่กับข่าอ่อนดูยังไงข่าอ่อนก็คือข่าที่มันยังมีต้นอยู่
ๆอ๋อ
แต่ข่าแก่เนี่ยต้นมันตายหมดแล้ว
ค่ะ มีแต่หัว
ไอ้แง่งแง่งพวกนี้มันตายตายตายมันเหลือแต่หัว
เหลือแต่หัว
แงง
แล้วมันมีหน่อใหม่ออกไปแล้วแทงต้นนั่นคือข่าอ่อน ส่วนอันเนี้ยต้นมันตายหมดแล้วแต่อยู่ในดิน
เป็น
ข่าแก่
นี่
นะฮะแล้วก็ ข่าแก่เนี่ยบอกได้เลยว่าถูก ถูกกว่าข่าอ่อนข่าอ่อนเนี่ยตอนตอนอยู่ที่ฝรั่งเศสทำขายเนี่ย
โอ้โห
หนูหนูอยู่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสทำข่าขาย
ฮะทำข่าอ่อนขายมันต้องตัดรากมันต้องมีมาขัดมาขัดอะไรเงี้ยตอนนั้นกิโลละกิโลละสิบสองบาท
บอกตรง ใช่ดีแล้วบอกตรงๆนะตอนเขาให้ขัดไอ้เนี่ยเกลียดที่สุดเลยนะ
โอ้โหเกลียดมาก
เกลียดจริง
เพราะว่า
คุณเชื่อไหมวันๆชีวิตมันเหมือนคน
คือ มันมันจะต้องใช้ผ้าขาวบางอ่ะ ผ้าขาวบางมาใส่นิ้วโป้งแล้วขัดทีละข้อขัดแรงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวข้อช้ำ แต่ละข้อเนี่ยมันจะเป็นมีเปลือกสีน้ำตาลต้องค่อยขัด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 
แล้วถ้าขัดให้เปลือกตรงนี้มันหลุดกระลุ่ยออกไปเรื่อยๆนะขอโทษนะหัวนี่ปูดเลยนะตรงนี้ คุณโดนตบโดนตบ
ตี โดนตี
เขาคือเขาถือว่าขัดเฮงซวย
อ่าเอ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 าแค่กาบออกแต่ว่าผิวต้องไม่ออก
อืม
แต่ว่าขาขาแก่นี่โลละหกสลึง
อืม
อ๋อ
มันถูกกว่า
ฝรั่งเศสขายกันหกสลึงเลยเหรอ
ใช่โล
ใช่ตอนนี้พูดถึงมาตรงนี้แล้วเขาพูดดีแล้วนะฮะเขาเล่าตรงนี้
อ่ะเช็ดเช็ดหน่อย
มาพูดต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่คือกะเพราซึ่งเป็นกระเพราบ้าน
กะเพราบ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันมันดีกว่าตรงไหน
มันจะหอมกว่า
มันหอมกว่า
แล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆค่ะ
มันหอม ครับ ขออนุญาตบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับหรือว่าท่านที่ทำมาค้าขายอะไรก็ตามเลยที่เขาไปบอกท่านว่ากินผัดกระเพราอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูกระเพราหรือเนื้อกระเพราและท่านก็ทำผัดกระเพรานะครับแล้วท่านก็ใส่ไป แค่นี้ให้เขาเนี่ยนะมันโกรธจริงๆนะครับ
อืม ใช่
มันโกรธไหม
ไม่แต่บางทีบางทีเขาบางทีเขาใส่แค่นี้นี่
บางทีใส่สี่ห้าใบอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
เออ
เวลาผัดกะเพราหรือผัดอะไรก็แต่บางทีใส่แค่นี้ใส่แค่นี้ใส่แค่นี้ใส่เฉพาะ
เออ
กรุณานะครับ
จะได้ดอก
ดอกเนี่ยลูดไปอย่างนี้เลยนะแล้วใส่ลงไปอย่างนี้
ใส่ด้วย
อืม
ถูกต้อง
หอมมาก
ใช่
ดอกกะเพรา
เอ้าตกลงใส่กะเพราหรือใส่หอม
อ๋อ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
อย่าอยู่เลยตายซะเถอะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องใช้กระเพราบ้านในเมนูนี้นะฮะและวิธีการผัดต้องทำอย่างเขานะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเขาทำเครื่องพริกแกงออกมาอย่างที่เราทราบแล้วก็คือว่า
ค่ะ
หยาบหยาบ
ไม่ได้บดละเอียดบดหยาบเพราะว่าจะมาใช้ทำคั่วนะฮะก็ต้องใช้หยาบๆอย่างนี้นะครับตอน
คั่ว
ค่ะ
นี้กรรมวิธีที่เมื่อสักครู่นี้เห็นนะเขาตั้งไว้แล้วเสร็จแล้วก็ปิดแล้วปล่อยมันแห้งปล่อยมันแห้งปล่อยมันแห้งอย่างนี้นะฮะ
ให้มันงวด
ให้มันงวดให้มันงวดนะครับอร่อยสุดๆทำตามเขาทุกอย่างตามที่เมื่อกี้เราเห็นใน วี ทีอาร์
เนื้อมันจะนุ่มนะ
ค่ะ
จากเหนียวเหนียวมันจะกลายเป็นนุ่ม
ไก่บ้านมันจะ หนึบค่ะ
ตอนนี้เวลาที่คุณผัดพวกนี้คุณใส่เครื่องในมันด้วยป่ะ
มันจะได้ความหนึบ ใส่ค่ะ
ใส่ นั่นแหละ
ครับใส่ข้างในมาด้วยเถิบมาทาง
<laughs>
เถิบเถิบ
ซ้ายนะครับ
ไปทางด้านนี้ได้เลยครับ
เถิบซ้าย ไปไปยืน
มา
ไปทาง
รอเครื่อง
ตรงนี้เลย
ด้านนี้เลย
ในตรงนู้น
ตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย
ข้าวมาเลยครับซักเครื่องในมาด้วยข้าวมาเลยครับ
อ่าเจอนะไม่เป็นไรฮะตามสบายฮะ
อ่ะครับ
โอ้โห
โอเคฮะ
ผมผมบอกคุณได้เลยครับเมนูนี้
อ่ะไม่เป็นไร
คุณต้องข้าวด้วยนะฮะเอาหน่อยไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะได้ฮะ
เลยครับ ได้นะฮะโอเคครับนิดเดียวพอครับนิดเดียวพอครับ
นิดนึง
ครับ
ครับ
ชอบบรรยากาศร้านนะ
โอ้โหคุณร้านเขาเชื่อผมนะครับตอนแรกเนี่ย ลุงแดงแกคงหนีหนี้มานะฮะ แกแกไปอยู่ท่ากลางทุ่งนาแบบเท่สุดๆเลยอ่ะ
อืม
ผมยังคุยกันเองเลยบอกว่าเฮ้ยเราไปเยี่ยมร้านนี้กันไหม
อืมไปนั่งมีติดมีน้ำด้วย
เมื่อก่อนเป็นที่นานะคะ
นึกก่อนเป็นที่นาเลยใช่ไหม
กลัวจะเผ็ดกินนิดหน่อยพอ
ค่ะ
โอ้ยคุณครับมันก็นิดไปผมกินได้
ชิมหนังด้วยชิมหนังด้วยไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
นี่ไงนี่ไง
ไม่เผ็ดมากใช่ไหมอ่าฮะ
นี่ไงนี่ไงผมเอาตรงนี้เลย
ผมหาข้อก่อน
เนี่ย ขอโทษนะครับท่านผู้ชม
หนังมันนะ
จะเผ็ดไหม
อือ
ทำใจ
คุณพิมพ์จาริยาก็บอกว่าทำใจก่อนนะ
อือหือ
เพราะมันจะเผ็ดนิดนึง ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดจนถึงขนาดกินไม่ได้ ต้องประมาณนี้นะเผ็ดกว่านี้ไม่ได้
อืมเผ็ดกว่านี้
อร่อยมาก
เมนูเมนูนี้ขายดีมาก
ก็ไม่อร่อย
อืม
ค่ะ
นี่มาแล้ว
โอเค <laughs>
เผ็ดหน่อยแต่
เผ็ดกว่านี้ก็ไม่อร่อย
แต่ แต่ไม่เผ็ดจนไม่เผ็ดจนสืบรสชาติไม่ได้อ่ะ
ใช่
ใช่
คือรสชาติยังอยู่ครบอ่ะบางทีบางอย่างมันเผ็ดจนแบบ
เขาเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเผ็ดหน่อยนี่ก็คือเผ็ดเลยนะครับ เผ็ดเผ็ดเลยนะครับแต่ว่าพี่ๆเขายังไหวกัน แต่มันหอมคุณผู้ชมแล้วไก่บ้านอ่ะเนื้อมันไม่ได้เยอะมากอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วมันจะ มีความหนืดหนืดแล้วเส้นเนื้อเนี่ย
กินอ่าเนอ
เส้นเนื้อมันจะมีกล้ามเนื้ออร่อยมาก
เอ๊ะตอนนี้พิธีกรเหลือแค่สองคนเหรอฮะ
ครับ
ที่เหลือไปไหนกันหมดอะ
อีกสองคนกำลังไปขายขาแก่อยู่ที่ฝรั่งเศส
เสน่ห์ของเขาคือนอกจากว่าไก่ที่เป็นไก่บ้านที่ดีเนี่ยเขาใส่กระทะแล้วใส่น้ำซุปไปนิดนึงพูดง่ายๆไม่ใช้น้ำมัน
ค่ะไม่ใช้น้ำมัน
ใช่ใช่
ทำให้แบบ
เราถึงเรียกว่าคั่ว
อ๋อถึงเรียกว่า
ค่ะ
คือมันใช้น้ำมันของหนังไก่
คั่ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันดับแรกคือรวนก่อนถ้าคนต่างจังหวัดเอ่อถ้าคนที่ไม่เคยเกิดที่ฝรั่งเศสจะไม่รู้ว่ารวนเป็นยังไง
ค่ะ
จ้า
<chuckles>
รวนคือการถนอมอาหารนะฮะรวนหมูรวนไก่รวนหนูรวนงูรวนอะไรก็แล้วแต่
โอ้ยมีงูด้วยเหรอ
มีฮะรวนแล้วแต่ตู้เย็นไว้ถูกไหม
อืมไป
หรือว่า
คุณคุณจริยามาด้านนี้ดีกว่าคุณพิมพ์จริยาครับ
เชิญนะฮะเชิญนะฮะเชิญนะฮะ
พิธีกรเราก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย
คือ คือมันหอมมากนะคุณผู้ชม
เสน่ห์ของมันคือไก่ทั้งหมดเนี่ยความหอมรสชาติความหวานมันรวมอยู่ในน้ำซุปน้อยๆแล้ว
ได้
เคี่ยวนานๆคั่วนานๆ
โอ้โหดีมากเลยอ่ะ
คือสำหรับบอกได้เลยว่าลุงแดงโสเจ้งนะฮะลุงแดงจะเจ๊งก็เจ๊งเจ๊งก็ช่างมันเถอะนะฮะ บอกได้เลยว่ายี่สิบกว่าปีการันตีว่าไม่เจ๊งแน่นอนนะครับแล้วสำหรับเมนูคั่วไก่บ้าน
อืม เอาแล้ว
ถูกจริตกับพวกเรามากๆโดยเฉพาะหนูนะครับต้องบอกก่อนยืนยันว่าถูกจริตกับหนูและอาต่อยมากๆนะครับ
โอ้ เออ
สำหรับเมนูนี้นะครับคั่วไก่บ้านรับไปเลยครับจากหนูครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ระหว่างพูดนี่น้ำลายแตกด้วยนะฮะ
โอ้โหอร่อยจริงๆท่านผู้ชมผมอิจฉาคนโคราชเลยอ่ะไม่รู้นะถ้าท่านอยู่แถวนั้นอ่ะ
อร่อยจริง
ทำได้ก็ทำอ่ะถ้าทำไม่ได้ลองไปร้านเขาอ่ะ ผมบอกว่ามันแตกต่างจริงคุณทำได้สุดยอดจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
โอ้ยร้านเขาคนเยอะนะ
คุณพ่อไปไหนแล้วลุงแดงตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
อยู่ค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
พ่อเขาจะแนวเกษตรกรปลูกมะนาวปลูกอะไรอยู่
อื
ว่างๆหนูไปหา
ม
อยู่หลัง
ว่างๆไปหา
อยู่อำเภออะไร
ร้าน
ได้ป่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะอะไรนะ
อำเภอ
อำเภอเมืองค่ะแต่
อำเภอเมือง
อยู่เมือง
ว่าจะอยู่
เลยขับออกจากนอกเมือง
ชันๆ
ออกนอก
นิดหน่อย
หน่อย
เมืองค่ะคุณอ้อเคยไป
ชันๆ
ขับออกนอกเมืองนิดหน่อย
ใช่ไหมคะ
อ๋อคืออ่ะโถ
คนเยอะ
โอ้ย
เอ้ยมันไม่
<laughs> คุณอ้อเคยไป
แล้วทำไมไม่รู้จักกัน
บอก เหรอ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิมพ์จริยาขอขอบคุณร้านลุงแดงโสเจ้งขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดมันอีกเมนูหนึ่งถ้าท่านไปทำได้ตามนี้
โอ้โห
น้ำลายยังอยู่ในปากอยู่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราหยาบหรืออะไรนะฮะ
ฮะฮะ
โอ้
ความที่
มันเรียกน้ำย่อย
มันเรียกมากๆเลย
มันเรียกน้ำ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาจังหวัดหนองคายไม่กินกุ้งทอดแพที่ร้านครัวแม่แป๊ดถือว่าผิด
ความสมบูรณ์ของอาหารที่ร้านนี้คือเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆผมกินจานหนึ่งผมกินหมดนะเนี่ยอร่อยจริงๆ
อร่อยมากอร่อยมาก
ผมกินทั้งแพแล้วเลิกกันเลย
ว่า
คอหมูย่างครับ คือความหอมนี่มันหอมสุดใจจริงๆเออ
หอมนุ่มหวาน
น้ำผึ้งหอมหอม
เป๊ะไหม
ไปครับ
ไปหาคุณหมอมาคุณหมอบอกว่า
อืม
ห้ามฟังเพลงห้ามเที่ยวเธคเที่ยวบาร์
เอาทำไมอ่ะ
งดมัน
งดมัน ไม่ใช่ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรง